หนึ่งสอง
จบไปแล้วเนาะกับ fan meet ของเรา
เหนื่อย
เหนื่อยเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นไงบ้างจบหลังจบ fan meet ไปแล้ว ไม่น่าเชื่อ
บอกเลยว่าจากเหนื่อยๆแล้วก็หายเหนื่อย
หายเหนื่อย
จริง ตื่นเต้นด้วย เห็นคนเต็มโรงตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ครับ ในโรงนี้มันมีประมาณ 600 กว่าคนนะครับ ซึ่งมาเต็มโรงเลยผมก็ดีใจแล้วก็ขอเป็นตัวแทนขอบคุณ ละกันนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้การตอบรับ งานนี้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็ ขอฝากผลงานของพวกเราในต่อ ๆ ไปด้วยครับ ถ้ามีอะไรก็ฝาก support ทั้งตัวผมเองหรือว่าซีหรือว่าบูมอูแล้วก็นีโอทั้งรวมถึงเปเปอร์ แล้วก็ทุกคนทุกๆคนในนักแสดงของ GMMTV ก็ ขอฝากบริษัท GMMTV ไว้ด้วยนะครับ
เมื่อกี้แอปก่อนออกเห็นเราแบบตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ครับผม
คุณสองคนร้องเพลงเพราะมากเลยนะเมื่อกี้
ใช่
เอาจริงโอ้โห
ขอบคุณครับ
อุ้ยแต่ร้องตามกันได้เยอะเหมือนกัน
แอบอึ้ง
แอบอึ้ง
เพราะ
คุณร้องเพราะมาก ไปเพราะเหมือนกว่าที่ผมเคยได้ยิน
เมื่อกี้เห็นนีโอร้องตามอยู่ไหนลองโชว์สักหน่อย
เป็นเธอใช่ไหมอะไร
ไม่
ผมร้องได้เพลงพี่ผมร้องได้อยู่แล้ว
มันปลาบปลื้มใจมันหายเหนื่อยมากเพราะว่าก่อนหน้านี้บัตรของเราอ่ะหมดภายใน1 นาทีนะ
โอ้ ก็ ดีใจครับ <laughs> ก็รู้สึกว่ามันมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว ก็ อยากให้แฟนคลับเนี่ยอยู่กับเราไปเรื่อยๆ ไม่อยากให้ไปไหน จริง ๆ ถ้าอยู่ถึงเช้าเนี่ย ผมก็ยังไหวนะ
ไม่ให้เขากลับไปนอนไปอะไร
อ๋อนอนที่นี่เลย
อ๋อนอนที่นี่เลย
นอนที่นี่เลย
ถามพวกผมด้วย
อ๋อโอเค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 
แฟนคลับด้วยเพราะแฟนคลับบอกไม่ไหว
ไม่ไหว
เอาเหรอ
อยากอยู่นะแต่ใต้ตาบอกว่าไม่ไหว
ครับก็ขอบคุณกำลังใจที่เต็มเปี่ยมขนาดนี้ เรารู้สึกว่า มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปเพื่อผลงานที่ดีขึ้น แล้วผมรู้สึกว่า เวลาเราลงทุนลงแรงอะไรไปเนี่ย รู้สึกว่าไม่เสียเปล่า ก็อยากให้ติดตามพวกเรากันไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
สุดท้ายฝากให้พูดถึงซีรีส์นิดนึงว่าใครที่ยังไม่ดูหรืออยากจะย้อนกลับดู moment สามารถแบบไปดูซีรีส์เราได้
ใครที่ ไม่ได้ดู EP ไหน ๆ ก็สามารถย้อนดูได้นะครับ ใน YouTube แบบ uncut เลยก็ใน GMMTV ก็สามารถดูได้เลยนะครับ ของ ViceVersa ครับ
แต่ว่า
แป๊บนึงนะ
แต่ว่า
อย่างซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเปลี่ยนชีวิตเราเลยถูกปะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของหลาย ๆ คน และแบบว่า แฟนคลับติดตามยอดคนติดตามในโซเชียลเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ชีวิตเราเปลี่ยนไปแค่ไหนกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นแล้วก็ มีคนรักเรามากขึ้นแล้วก็ไปไหนมาไหนก็อ่ะเจอมีคนทักเราก็ดีใจเขาได้ดูซีรีส์เราเราก็ ปลื้มใจ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นเรื่องที่สองของผมที่ได้เป็นตัวหลักด้วย ก็รู้สึกว่า โอ้โห เราก็ทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้ก็
ครับ
รู้สึกว่าภูมิใจแล้วภูมิใจ
ออกงานที่ไหนนี่แฟนคลับตามให้กำลังใจแบบทุกที่เลย
ใช่ครับ
รวมพลแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เป็นยังไง
เฮียเป็นไงครับ
อ่ะหมอจิมมา
เฮีย
ที่แฟนคลับมาตามใช่ไหมครับ
ให้กำลังใจแบบมีเอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ย
ผมเคยบอกกับแฟนคลับ ทุกเวลาที่เขามารวมพลแล้วแหละ โดยเฉพาะตอนที่แบบการเดินทางมันยากลำบากมากอะไรเงี้ยคือ ย้อนถ้าเราเอาตัวเราไปแทนเขาเงี้ยคือถ้าเขาไม่รักเรามากจริงๆอ่ะเขาคงไม่มา อย่างเช่นแบบสมมุติว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นวันที่ฝนตกน้ำท่วมอะไรเงี้ยครับ
ใช่
แฟนคลับก็มากันเยอะมากๆผมตัวส่วนตัวผมเองก็ตกใจที่แบบเฮ้ยถ้าเป็นเราอ่ะถ้าเป็นเราชอบศิลปินคนใดคนหนึ่งอ่ะแล้วมันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยน้ำฝนตกน้ำท่วม เราไม่มีพาหนะด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเราจะมาไหมอะไรเงี้ย ซึ่งเขามาผมก็เลย รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขารักเราจริงๆว่ะ ครับก็ นี่แหละอยากจะขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใด ๆ ก็ตามที่มาหาพวกเรา ไม่ว่างานจะเล็กหรือว่างานจะใหญ่ก็ตามก็ แค่มาผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วครับ
พี่อู๋พี่บูมยังไง
หน่อยไหมคะ
ครับผม
ที่เรื่องนี้เป็นไง
จะร้องแล้วนะ
ให้อะไรให้อะไรกับเรา
อ๋อ ให้ ให้อะไร อ๋อมันมีให้เยอะให้หลายอย่างหลายอย่าง เมื่อกี้พี่จิมมี่ขอบคุณคนที่มาไปแล้ว แล้วก็อาอูกับพี่บูมก็แล้วก็นิวก็ขอขอบคุณคนที่ไม่ได้มา แต่ว่ายังติดตามอยู่ห่างๆเหมือนกันนะครับ ใช่ครับอยู่ติดหน้าจอ ซึ่ง เขาก็อาจจะมีเหตุผลอะไรที่เขามาไม่ได้ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากขอบคุณเขาด้วยเหมือนกันครับ ที่ เขายังให้ความรักแล้วก็ยังติดตามพวกเราทุกคนอยู่ แล้วก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ก็เหมือนซีครับที่มีคนรักมากขึ้นครับ แล้วก็ นั่นแหละครับผม <laughs> แล้วก็นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย ได้มิตรภาพใหม่ ๆ ด้วยใช่
สำหรับนีโอเลือกซีรีส์เรื่องนี้ให้อะไรกับนีโอบ้าง
เงินครับ
โอเค
ไม่ล้อเล่นให้
จบได้สวย
ให้เยอะๆอันนี้ผมตอบเอาฮานะครับอย่า เอาฮาหมดเลยนะครับ
ซึ่งมีความจริงอยู่ด้วย
นิดนึง แต่ไม่ใช่
เงินคือนิดนึงเหรอ
เงินคือเหตุผลรอง
อ๋อ
เหตุผลหลักคือคนที่รักเรามากขึ้น แฟนคลับที่ได้ความสุขที่มากขึ้นนี่คือเหตุผลหลักที่ผมทำงาน
รวมถึงทุกคนนักแสดงทุกคนก็รักคุณเหมือนกัน
ใช่
จบเกือบตาย
โอเคเนาะ
เอาฮานะครับเมื่อกี้